สี่พรานตะลุยแดนสนธยา ตอนที่ 2 เบาะแสใหม่ อาคันตุกะยามวิกาล ในพื้นที่ขนาด 10 เมตรคูณ 10 เมตรกว่าๆเงียบสนิท สามสหายสุดจะสรรหาคำใดมาพูดเมื่อได้ยินพรานเมฆเอ่ยออกมาเช่นนั้น จริงอยู่ว่าพวกเขาเป็นพรานไพรใจฉกาจ ผ่านผีสางนางพรายหรืออันตรายจากสิ่งเร้นลับมาก็ไม่ใช่น้อย ทว่าไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด การพูดถึงอดีตมนุษย์ในเขตอภัยทานซ้ำยังล่วงเข้าสู่ยามวิกาลทีละน้อย มันช่างบีบคั้นจิตใจให้รู้สึกมือตีนเย็นเกินจะหักห้าม ยิ่งกับพรานทันด้วยแล้วยิ่งหนักกว่าใคร เพราะพรานเมฆเล่นเจาะจงว่าเจ้าของหนังที่ถูกถลกเอามาทำแผนที่ยืนอยู่ข้างหลังตน คิงว่าแต่กะ เปิ้นยืนค้ำหัวหาอยู่แต่กะ แล้วเปิ้นว่าจะไดเปิ้นแปงหน้าจังได โคตรก็ว่าบ่โคตร ใครจะไปรู้วะ จะไดของคิง ก็บอกอยู่ยกๆว่าหันเปิ้นยืนอยู่หลังฮะ แล้วมาบอกว่าบ่ฮู้ คิงอู้หยังจะได้ของคิงอะ บักฮาบอก อ้าวก็มันไม่มีหัวกูจะไปรับรู้ได้ยังไงวะมันทำหน้ายังไงโกรธมึงอยู่หรือว่ายิ้มร่าอวดฟัน ตอนมึงรับเอามาไม่ได้ถามสรรพคุณหรือขอคู่มือการใช้งานจากเจ้าของเก่าหรือไง ได้ถามสักกำ ไอ้เง่า ถ้าเกิดเจ้าของหนังนี่เป็นโคตรเง่าสักราชมึงขึ้นมาจะว่ายังไง มึงไม่กลายเป็นลูกหลานทรพีหรือ โตจนควายเลียไข่ไม่ถึงแล้วยังไม่รู้จะคิด ใช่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 มึงมันเง่าแมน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 เจ้ามันปึก ทันทีที่ประโยคสาธยายความไร้สมองที่พรานเมฆมอบให้แก่พรานทันทั้งพรานผุยและพรานบุญมีต่างก็ช่วยให้กำลังใจกันยกใหญ่สรรเสริญเยินยอมอบยศกันไม่ขาดปาก เล่นเอาพรานทันสำนึกผิดแทบไม่ทัน เรียกได้ว่าแทบอยากผูกคอตายแล้วขอยมพบาลส่งไปเกิดใหม่เป็นไส้เดือนกันเลยทีเดียว เฮ้ยมึงนี่กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงเลยไอ้ทันเอ้ย พรานเมฆบ่นพึมพำโคลงศีรษะดิกด้วยอาการระอาใจ แต่แล้วจู่ๆพรานชลาเกิดเงียบกริบนิ่งสนิทขึ้นมาเสียเฉยๆ ก่อนค่อยๆเอียงหน้ามองไปทางขวามือตนเอง ซึ่งมีเพียงความมืดมิดสนิทดำตามวาระเวลา มึงจะทำไมกู ทันทีที่สิ้นคำถามกับความว่างเปล่าข้างกาย หมาวัดซึ่งไม่รู้ตอนแรกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนพลันโก่งคอหอนเสียงเย็นลากยาวน่าหวั่นใจ และในวินาทีต่อมานั่นเอง สามพรานที่เหลือจึงได้ประจักษ์แก่ตา ชายหัวขาดสวมกางเกงยีนเก่าซอมซ่อยืนนิ่งเป็นเสาหินแทบจะสิงพรานเมฆอยู่แล้ว แน่ละเป็นใครเจอแบบนี้ก็ต้องสะดุ้งตกใจก่อนเป็นอันดับแรก ทว่าพรานเมฆกลับไม่สะทกสะท้านไม่พอยังทำท่ารำคาญเสียด้วยซ้ำ กูถามว่ามึงมายืนค้ำหัวกูแบบนี้มึงต้องการอะไร เท่านั้นเองเจตนารมณ์ของผีหัวขาดตนนั้นก็แสดงออกอย่างชัดแจ้ง มันยกเท้าขึ้นหมายจะกระทืบตักพรานเมฆ แต่ยังช้าไป ผีนักเลงหรือจะสู้พรานนักเลงกว่าซ้ำยังอยู่ในภาวะหงุดหงิด พรานเมฆคว้าขาอีกข้างของมันกระชากเต็มแรง หากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เห็นผีเสียท่าคนจนล้มโครมของสามพรานก็คงจะไม่ผิดจากความจริงนัก พื้นศาลาสะเทือนเลื่อนลั่นเมื่อร่างผีตนนั้นหงายหลังกระแทก พรานเมฆลุกพรวดไม้เตะซ้ำเข้าชายโครงทว่าเกิดยั้งขาเอาไว้เสียก่อน ตลอดชีวิตพรานของแกขาหักมาแล้วถึง2 ครั้ง และแกกล้ารับประกันต่อหน้าพระพุทธรูปปางสมาธิณมุมในสุดของศาลาได้เลยว่า หากแกหวดแข้งครั้งนี้ คงไม่พ้นถูกผีหลอก ให้กระดูกแตกอีกเป็นคำรบสาม เพราะจุดที่มันนอนล่อตาล่อตีนอยู่นั้นก็คือโคนเสาต้นเบอร์เรอ ไอ้ผุยหน้าที่มึงแล้วล่ะทีนี้ทันทีไม่มีต้องให้สั่งซ้ำสอง พรานผุยกระตุกปล่อยด้ายชายผ้าขม้าว่าพระคาถาอุปคุตผูกมารเช่นเดียวกันกับเมื่อครั้งลงใต้และทำให้พรานเมฆได้สีตานีเป็นเมียผี เจ้าตัวถ้าจะรับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลกระมัง ทำท่าจะหายหัวหนี ทว่าพรานเมฆก็ไวเหลือแสนยกเท้ากระทืบกลางอกกดหัวแม่โป้งจิกลงไป อย่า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 รีอ่านมากวนประสาทกูเชียวมึง เมื่อครู่จะหลอกให้กูดูโง่ต่อหน้าเพื่อนฝูงละสิ เสร็จหรือยังวะชักช้าจริงเอะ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  ขาดคำผู้ใหญ่ผุยร่างผีหัวขาดที่มิอาจหนีไปไหนได้เพราะถูกสะกดด้วยเคล็ดง่ายๆจากปลายตีนพรานเมฆบังเกิดมีเชือกปริศนามัดรัดตึงไว้จนดิ้นไม่หลุด เอาละ พรานเมฆลากเสียงยาวปลดผ้าขาวม้าที่เคียนเอวออกมาม้วนเป็นเกลียวก่อนทรุดตัวลงนั่งยองๆต่อหน้าผีหัวขาดตนนั้น ทีนี้ก็บอกเรื่องของมึงมาซะ ถ้าจะเข้าแน่เซียวถ้าจะเข้าแน่ เจ้าก็เห็นทนโทว่ามันบ่มีหัวมันสิบอกเจ้าได้จังใดโอ้ยกูละงึด ไอ้คุณบุญมีเกลือแก้วนี่มันผีโอ้ยผีมันก็ต้องบอกได้แบบผีๆสิวะ ต่อให้เหลือแค่นิ้วก้อยลองท่าตามติดหนังตัวเองไปทุกที่แบบนี้มันก็ต้องบอกได้ พูดมา พร้อมกันนั้นพรานเมฆฟาดผ้าขาวม้าลงพื้นผีหัวขาดมีอันสะดุ้งโหยง หมาวัดพากันหอนระงมลั่น เงียบเสียงเว้ยหนวกหูไอชาติหมาพวกนี้นี่ เท่านั้นเองเพียงพรานเมฆตวาดลั่นหมาวัดทั้งหลายเหล่านั้นมีอันเงียบกริบในบัดดล เสี้ยววินาทีต่อมาแว่วเสียงคล้ายว่าใครทำอะไรร่วงจากกุฏิหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลนัก นั่นเถอะพอเหีย แผดเสียงปอตู้เจ้าขวัญผวายะฝาบาทตกปื้น คิงนี่มันคนบาปหนาแต่ไอ้เมฆเฮ้ย ตายไปบ่ต้องมาแอวหาเฮาเนอะ ตีอันสมควรของสูเขา ห้าบ่ค่ายไป ห้าบ่มักฮ้อน นรกบ่แม่นตีเตียวเล่นนะบ่ เงียบ พรานเมฆไม่ต่อล้อต่อเถียงใดๆเหมือนอย่างเคย ยกเว้นพรานผุยที่สัมผัสได้ถึงอารมณ์นี้มาตลอดครึ่งวันแล้ว อีกสองเกลอที่เหลือสุดวิสัยที่จะทำความเข้าใจได้ แต่ก่อนมาหลังเพื่อนพรานหน้าเหี้ยมผู้มีนามเบาสบายดุจปุยฝ้ายบนฟากฟ้าเป็นคนร่าเริงหัวเราะได้แทบจะทุกสถานการณ์ แล้วด้วยเหตุผลกลใดกันเล่า พรานเมฆยามนี้ถึงได้ดูเคร่งเครียดราวกับเป็นคนละคน อาการของพรานชลาที่เปลี่ยนไป จากหนังหน้าเป็นฝ่าเท้า ทำเอาเพื่อนไม่สบายใจเป็นที่สุด บอกเรื่องของมึงมา ตึงพรานเมฆตวาดซ้ำคราวนี้ใช่แต่ผีหัวขาดเท่านั้นที่สะดุ้งสุดตัว เพื่อนพรานทั้งสามเองก็มีอาการเช่นเดียวกัน เดี๋ยวก่อนเมฆเฮ้ยใจเย็นๆก่อนสูจะอู้กับผีมันก็ต้องมีพิธีรีตองกะ อยู่ดีๆสูเขาจะเข็นคอเอากระเปิ้น จะอี้มันจะได้จะได โค สวกเอาแตะ มา ห้าเองมู ว่าแล้วพรานทันก็จัดแจงล้วงข้าวของที่จำเป็นต้องใช้ออกมาจากย่ามใบเก่าคู่กาย พรานเมฆมองดูด้วยอาการฉงนเพราะที่พรานทันนำออกมานั้นเป็นข้าวเหนียวเนื้อแห้งเหล้าขาวบรรจุถุงแกงมัดปากแน่นสนิท ไอ้เมฆ คิงไปเอาขี้เถ้าคนตายมือเฮากำลอ เอามาหมอกกำมือเด้อ แล้วก็เสาะหาเอาดินตรงแจ่งเมนมาโตย แจ่งผีตายน่ะบะมันจะแห้ง เอามาอย่างละกำปอ พลานทันร้องสั่งพลานเมฆขณะเดียวกันก็จัดการปั้นข้าวกับเนื้อแห้งที่ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแกะถุงเหล้าเทใส่แก้วใสซึ่งถือวิสาสะเอามาจากที่เก็บของบนศาลา ทว่าพลานเมฆกลับนั่งนิ่งมองมาที่ตนด้วยอาการฉงนคูณ800จนคิ้วแทบจะรวมกันเป็นเส้นเดียว เอ้า เข้าใจนะแฮะมานั่งแป้งหน้าง่าวอยู่ได้วะ มึงช่วยหยุดพูดภาษาถิ่นของมึงก่อนได้ไหมวะ กูใช่จะเก่งกาจขนาดแปลออกทุกคำนะเว้ย คนเหนือหาอะไรพูดเร็วชิบกูจับศัพท์ไม่ถูกเลยทีนี้ เอาอันกะ สุมาเตอ ขอโทษด้วยนะเพื่อน คิงช่วยไปหาเอาขี้เถ้าผีตายกับดินแจงเมนด้านทิศตะวันตกมาให้หาอย่างละกำมือนะ แบบนี้ฟังรู้เรื่องไหม ก็พอกระท่อนกระแท่นละวะ พลานเมฆตอบปนขำ ก่อนลุกพรวดเดินดิ่งลงศาลาและไปกับความมืดบริเวณเมรุเผาศพเพื่อจัดหาของที่เพื่อนต้องการ เมื่อได้มาแล้วพรานทันจัดการเซ่นสรวงเจ้าที่ผีวัดเพื่อเปิดทางก่อนจะจุดธูปดอกแล้วร่ายองค์การเปิดประตูนรก ดึงเอาทุกส่วนของดวงจิตผีตายโหงเจ้าของแผ่นหนังที่ถูกเอามาทำเป็นแผนที่เพื่อสอบถามเรื่องที่ต้องการรู้ ตลอดเวลาในการร่ายพระคาถาลมพัดอื้ออึงดังมีพายุฤดูร้อนโจมตี มันจะไม่เป็นที่อัศจรรย์ใจเลย หากไม่ใช่ว่ามวลลมแรงที่ว่าพัดอยู่แค่บริเวณศาลาเท่านั้น ฉับพลันที่พรานทันปักธูปลงบนก้อนข้าว ผีหัวขาดตรงหน้าเกิดอาการสั่นเทิมและเริ่มมีศีรษะปรากฏขึ้นอยู่บนคอให้เห็นรางๆ เอาละ บอกกูเรื่องมาเหีย กระจายเข้ามีเวลากระทูบมดดอก พลานทันออกคำสั่งอีกครั้งกับผีตายโหงตรงหน้าอีกฝ่ายทำท่าราวกับจะรู้เรื่องและยินยอมแต่โดยดี และวินาทีนั่นเอง จากที่ทั้งสี่นั่งอยู่บนศาลา ภาพรอบกายกลับเปลี่ยนไป พวกเขากำลังนั่งอยู่กลางป่าที่ไหนสักแห่ง เบื้องหน้าห่างออกไปไม่ไกลนักมีชายสองคนกำลังสนทนากันอยู่ด้วยอาการเคร่งเครียด การแต่งกายบ่งชัดว่าไม่ใช่คนยุคนี้ อาจต้องย้อนกลับไปสักหลายสิบปีไม่ก็เหยียบร้อยก็ว่าได้ เพราะนอกจากเสื้อผ้าจะดูโบราณนานนมแล้ว ทั้งคู่ยังมีดาบเล่มยาวเป็นอาวุธอีกด้วย เอ็งพูดแบบนี้ได้อย่างไรล่ะไอ้อิน เอ็งกับข้าพบที่นั่นพร้อมกันทั้งคู่ แล้วเหตุใดเอ็งถึงกล่าววาจาหมาหมาว่าสมบัติทั้งหลายแหล่ที่ขนกันมาเป็นของเอ็งผู้เดียว ประเดี๋ยวก่อนสิวะไอ้จันฟังข้าก่อน เราพบที่นั่นพร้อมกันเข้าไปด้วยกันและออกมาด้วยกัน แต่เอ็งคงลืมสิ้นแล้วกระมัง ว่าแท้จริงเป็นข้าต่างหากที่พาเอ็งเข้าไป ข้าคือผู้ที่รู้เส้นทางเข้าออกที่นั่นไม่ใช่เอ็ง เพราะข้าเอ็งถึงเข้าไปได้และกลับออกมาได้โดยไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นแก่เอ็ง และสมบัติทั้งหลายก็ใช่ว่าข้าจะเอาไว้คนเดียวเสียทั้งหมด ข้าจะแบ่งให้แต่ไม่ใช่มากขนาดนี้ แบ่งเบิงอะไรกันวะ ต่างคนต่างขนใส่ห่อผ้ามา ก็เอาของใครของมันสิไอ้อินเอ้ย หากไม่ได้ข้าช่วยเอ็ง เอ็งก็คงไม่รอดเช่นกัน เหล่าอสูรและคนธรรพ์ในนั้นคงจับเอ็งกินเป็นข้าวเย็นเป็นแน่ แบบนี้แล้วเอ็งยังคิดจะหักหลังข้าโดยการเอาของมีค่าทั้งหมดไปเป็นของตัวเองอีกหรือ ตกลง เอาของในห่อผ้าของเอ็งกับของข้ามารวมกันแล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้ดีไหม อยู่ๆชายผู้มีนามว่าอินเกิดเปลี่ยนใจเอาง่ายๆเหลียวซ้ายแลขวาจนแน่แก่ใจว่าปลอดคนแล้วจึงคลี่ห่อผ้าออกภายในแออัดด้วยแก้วแหวนเงินทองมากมาย เอาของเอ็งเหรอไอ้จัน ตกลงจะเอายังไง รวมกันหรือไม่คิดดูให้ดีๆของข้ามีมากกว่าเอ็งรวมเท่าตัวทีเดียวนะเว้ย รวมก็รวม ไอ้จันเร่งตอบตกลงเพื่อไม่ให้เสียผลประโยชน์ และในขณะที่ก้มหน้าก้มตาคลี่ผ้าเทของมีค่ารวมกันอยู่นั่นเอง ดี รวมกันแล้วเอ็งก็เป็นคนแบ่งเสียให้เสร็จ ไอ้อินบอกเสียงเย็นยิ้มเหี้ยม ฝ่ายไอ้จันไม่รู้ตัวเลยว่า อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าชีวีของตนเองจะหาไม่ ดาบเล่มยาวคมขาววาววับแหวกอากาศตัดก้านคอไอ้จันทีเดียวขาดกระเด็น เลือดสดสดทะลักไหลพุ่งเป็นฝอย ก่อนร่างไร้หัวจะกระตุกหงึกล้มตึงปล่อยให้เลือดนองอาบกองสมบัติอยู่ตรงนั้น <laughs> แรกทีเดียว กูคิดจะแบ่งให้มึงสักหนึ่งส่วน แต่นี่มึงเสือกโลภไม่ยอมฟังก็ต้องตายง่ายๆแบบนี้ละวะ อีกอย่างนะ คนปากสว่างอย่างมึงให้รู้ที่ซ่อนสมบัติและทางเข้าเมืองลับแลนั่นไม่ได้เด็ดขาด ต้องเป็นกูกูเท่านั้นทางเข้านั่นต้องเป็นความลับแล้วก็มีกูเพียงคนเดียวที่รู้ เท่านั้นยังไม่พอไออินชักมีดหมอจากฝักหลังเอว กรีดเอาแผ่นหนังด้านหลังของศพไร้หัว ถลกควากจนเลือดกระเซ็น จากนั้นกรีดเป็นร่องรอยหรือรูปภาพอะไรสักอย่างจนเสร็จ พลิกอีกด้านขึ้นลงอักขระว่าพระคาถาเสียงดังฟังชัด คงคงจงจงกูจะคงคุมขังดวงจิตพญาพรายดวงใจพญาเสือกูจะผูกกูจะมัดกูจะขัดไม่ให้หนีไปไหนสัมภเววินยูจุติตัง ปิตานังสาธุ ครั้นแล้วก็ม้วนแผ่นหนังนั้นแล้วซ่อนไว้ในอกเสื้อเก็บทรัพย์สมบัติกองโตห่อไว้ด้วยผ้าแล้วก็จากไป ทิ้งร่างไร้วิญญาณของเพื่อนเอาไว้ตรงนั้น ก่อนที่ภาพทั้งหลายแหล่จะเลือนหายไป สี่พรานสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง ฉากหลังเป็นทางด่านเส้นเล็กๆมุ่งสู่เขาใหญ่ลูกหนึ่งแลดูสะดุดตา ยอดเขาแทนที่จะแหลมหรือตัดลาดเตียนกลับโค้งมนมีช่องกลมๆขนาดเท่ากันสองช่องแลดูคล้ายกะโหลกยักษ์ก็มีปาน วินาทีต่อมาพรานทั้งสี่พบตัวเองนั่งอยู่บนศาลาท่ามกลางความมืดเช่นเดิม และดวงวิญญาณผีหัวขาดเองก็หายไปแล้วพร้อมๆกับแสงแดงวาบสุดท้ายดับลงเมื่อธูปหมดพอดิบพอดี โหดฉิบ ไม่น่าแล้วมันถึงตามติดหนังตัวเองแบบนี้ก็เล่นสะกดเอาไว้เสียแน่นหนา พระคาถานั่นกูรู้จัก ต่อให้เป็นพญายักษ์หากจิตผู้ใช้เข้มแข็งพอแล้วก็สะกดได้ ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะไอ้ผุย มึงก็เห็นใช่ไหมเขาใหญ่ รูปร่างประหลาดที่ว่า พรานเมฆคลางเครือก่อนหันหน้าไปทิศตะวันออกซึ่งเวลานี้พระจันทร์ลอยเด่นขึ้นเกือบครึ่งฟ้า ลักษณะมันคลับคล้ายคลับคลากับเขาลูกนั้นเลยไม่ใช่หรือ เพียงแต่ยอดมันต่างออกไปนิดหน่อยเท่านั้น ก็ว่าเพราะเป็นแบบนี้ไงเล่ากูถึงนัดให้พวกเรามาพบกันที่นี่ เขาลูกนั้นนั่นละคือทางเข้าเมืองลับแลแดนสนธยากูเชื่อแบบนั้น แล้วมึงลองดูในแผนที่นี่สิ มันชี้บอกเอาไว้ชัดเจนทีเดียว เขานั่นคนพื้นที่เรียกว่าวังยักษ์ ตำนานว่ามียักษ์อาศัยอยู่บนนั้นด้วยนะ พลานทันบอกยิ้มกริ่มขณะเดียวกันก็เกิดอาการขนลุกขนชันเมื่อได้รับรู้ที่มาของแผ่นหนังที่ตนเองครอบครองอยู่ระยะหนึ่งแล้ว เราเป็นพรานสมบัติไม่ใช่ความต้องการที่จะเอาชีวิตเข้าแลก แต่การได้เข้าไปเหยียบพาตัวเองไปเยือนเมืองลับแลดินแดนอาถรรพ์ หรือโลกสนธยาที่น้อยคนนักจะได้ย่างกรายเข้าไป นั่นต่างหากใช่ไหมที่เราต้องการ พรานผุยพูดลอยๆดังจะเป็นการเปรยกับตัวเอง ทว่าเพื่อนพรานอีกสามยิ้มรับและเห็นด้วยโดยพ้องกัน ช่างน่าประหลาดนักความสับสนเครียดเขม็งของเส้นสมองพรานเมฆเมื่อครู่ใหญ่ที่ผ่านมา พลันละลายหายไป ความฝันประหลาดจากผีพระที่มาเตือน ไม่มีความหมายกับพรานเมฆอีกต่อไปแล้ว อาจเป็นเพราะคำพูดง่ายๆซึ่งสื่อออกมาจากใจจริงของพรานผุยกระมังที่ทำให้เป็นแบบนั้น จริงดังเพื่อนพรานร่วมหมู่บ้านหนองคำดีว่าสำหรับพรานเมฆแล้วสมบัติไม่ได้สำคัญจนต้องเอาชีวิตเข้าแลก เท่ากับการได้ก้าวเข้าไปในเมืองที่ไม่มีมนุษย์ธรรมดาคนไหนสามารถล่วงเข้าไปได้ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตพวกตน ส่วนพรานคนอื่นๆหรือพวกอื่นที่ไม่ใช่พรานเมฆและสหายทั้งสาม พรานเมฆไม่ใครจะสนใจเท่าใดนักว่าพวกนั้นจะคิดเช่นไร เอาละ ในเมื่อรู้เราๆแล้วว่าต้องไปที่ไหน ที่เหลือก็แค่จะไปให้ถึงที่นั่นยังไงก็เท่านั้นแหละนะ แต่ก่อนอื่นก็คงต้องนอนพักเอาแรงกันเสียก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน ไอ้ทัน แผนที่นี่ ถ้ากูอยากให้ไอ้เมฆเป็นคนเก็บมึงจะว่าไงขัดข้องไหม ยะหยัง พรานทันถามกลับด้วยภาษาถิ่นทันควัน เพื่อนพรานทั้งสามใจหายวาบยิ่งกับพรานผุยผู้ตั้งกระทู้นี่ถึงกับอ้าปากค้าง ภาพของสองสหายที่ฆ่ากันตายเพราะความโลภผุดขึ้นในหัว หรือพรานทันเองก็จะกลายเป็นแบบนั้นเช่นกัน ย่าหยังย่าบ่ได้ หาตึงตั้งใจจะฮื้อบะเมฆมันเป็นคนตืออยู่แล้วเอาเก็บไว้เหีย พร้อมกันนั้นพรานทันพับแผนที่ยื่นให้พรานเมฆเก็บไว้ รอยยิ้มและแววตาแสดงความจริงใจไม่มีกลิ้งกลอก คนอื่นๆถอนใจยาวรู้สึกโล่งที่ไม่เป็นไปอย่างที่กังวล ขณะที่ทั้งคณะจัดแจงหามุมสำหรับหลับนอนนั่นเอง ลานโล่งหน้าศาลาบังเกิดเสียงหมาเห่าหอนระงมจนพรานเมฆดีดตัวผึงไม้ตวาดด่าอีกคำรบ ทว่าต้องชะงักเมื่อแลเห็นต้นตอของการก่งคอตะเบงเสียง ใครคนหนึ่งขับเกวียนเทียมวัวแบบไร้ประทุนข้ามลานตรงเข้ามาช้าๆมีบ้างบางครั้งที่ส่งเสียงตะเพิดฝูงหมาที่เห่ากันโชก พานให้วัวตื่นจนเสียศูนย์ พักใหญ่ๆเกวียนปริศนาเล่มนั้นก็จอดสนิทอยู่ข้างศาลา ดวงตาสี่คู่จับจ้องเขม็งมองกิริยาเจ้าของเกวียนโดยไม่ปริปากพูดใดๆเมื่อจัดการล่ามวัวไว้พอแน่นหนาดีแล้วเจ้าของเกวียนเดินอ้อมมาด้านหน้าและมีอาการชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าศาลาอันมืดมิดมีผู้อาศัยอยู่ก่อนแล้ว อ๋อมีคนอยู่หรอกหรือ รบกวนหรือเปล่า เปล่าเลยจ้ะพวกเราเองก็เป็นคนต่างถิ่นมาขอพักแรมเหมือนกัน เชิญเลยจ้ะลุง พรานทันตอบชายปริศนาเจ้าของเกวียนด้วยความนอบน้อมแม้จะแลเห็นกันไม่ชัดถนัดนัก แต่จากน้ำเสียงและท่าเดินกระย่องกระแย่งชัดเจนเลยว่ามีอายุอย่างน้อยๆก็คงจะมากกว่าพวกตนที่หลายคนเรียกว่าตาแล้วก็ตาม อย่างนั้นหรือ ถ้างั้นขอพักด้วยคนนะ ชายปริศนาว่าก่อนเดินขึ้นศาลามาด้วยอาการเบากริบแทบไร้เสียงฝีเท้า ทรุดตัวลงนั่งยังมุมหนึ่ง ห่างจากสี่พรานพอให้คุยกันแบบไม่ต้องตะโกน ว่าแต่เป็นคนที่ไหนกันล่ะต่างถิ่นนะที่ไหนกัน ฉันมาจากทางเหนือ ส่วนไอ้คนนี้มาจากอีสาน พรานทันผายมือไปทางพรานบุญมีซึ่งในตอนที่สองนี้ผู้เขียนไม่ได้มอบบทสนทนาใดๆให้มากนัก ส่วนไอ้สองคนนั้นมาจากบ้านหนองคำดีแถบๆกลางจ้ะ อ๋องั้นหรือ ชายปริศนาคลางเครือแล้วจะไปไหนกันล่ะถึงพากันมานอนค้างอ่างแรมที่นี่ ไปเขาลูกโน้นนะจ้ะ เพื่อนพรานทั้งสามยังไม่ทันพรานทันปากไวสมชื่อลุงพอจะรู้จักทางไปไหมจ๊ะ เรียกลุงเลยหรือ อายุน่าจะใกล้ๆกันนั่นแหละ ฉันอาจจะมากกว่าเล็กน้อย เรียกพี่ได้ไหมล่ะ ถ้าเองเรียกได้พี่จะให้คำตอบ เงียบ สี่สหายมองหน้ากันเลิกลักหนึ่งในนั้นซึ่งเป็นพรานจอมห้าวแห่งหมู่บ้านหนองคำดีคิดไปแล้วว่าตาแก่เจ้าของเกวียนผู้นี้ช่างกวนเบื้องล่างเสียจริง ฉันล้อเล่นดอกว่าแต่จะไปที่นั่นกันทำไมหรือ คงไม่ใช่พวกขโมยขโจรที่ไหนหรอกกระมัง เห็นมีปืนผาหน้าไม้กันทุกคนเลย ไม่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 จ้ะไม่จ้ะ พรานทันปฏิเสธโดยไวพวกฉันเป็นพรานจ้ะ ได้ข่าวเกี่ยวกับที่นั่นมานานเลยอยากจะไปเยือนดูสักครั้ง นี่ไอ้ทันมันจะบอกเขาหมดเลยหรือยังไงวะเป็นใคร ไว้ใจได้แค่ไหนก็ไม่รู้ เล่นเผยเสียหมดเปลือก นี่ก็เหลือแต่ชื่อโคตรเหง้าศักราชของพวกเราเท่านั้นกระมังที่ยังไม่ได้บอก พรานเมฆหันไปกระซิบกับพรานผุยด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองในอาการกระเตื้องกระตือรือร้นตอบคำถามของเพื่อนพรานชาวเหนืออ๋อ เรื่องเกี่ยวกับเมืองลับแลละสิ เท่านั้นเอง ดวงตาสี่คู่หันไปจับหมับพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แสดงว่าข่าวลือเป็นจริง และที่พรานทันตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก็เป็นจริงเช่นกัน เขารูปนั้นแม้รูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนในภาพนิมิตที่ผีตายโหงหัวขาดแสดงให้เห็น แต่ลองมีคนเอ่ยถึงสรรพคุณได้ตรงประเด็นแบบนี้นั่นแปลว่าพวกตนมาถูกทางแล้ว และรู้ด้วยละจ๊ะตำนานเมืองลับแลที่ว่ารู้สิใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น โดยเฉพาะคนที่นั่น โดยเฉพาะฉัน รู้จักที่นั่นดีทีเดียวละ <laughs> นั่นยิ่งทำให้สี่พรานรู้สึกลิงโลด อะไรฟ้าจะเข้าข้างป่านนี้ นอกจากพรานทันจะพามาถูกที่แล้ว ความบังเอิญยังเหวี่ยงคนพื้นที่ซึ่งอ้างตัวว่ารู้จักจุดหมายปลายทางของพวกตนเป็นอย่างดีเข้ามาอีก ถ้าอย่างนั้นรบกวนพี่ช่วยพาพวกฉันไปทีได้ไหมจ๊ะ ไม่ต้องไปส่งถึงเมืองลับแลก็ได้ แค่ปากทางหรือตรงไหนก็ตามที่พอจะสาวเบาะแสเจอก็พอ จะบ้าหรือ เมืองลับแลเมืองบางบทที่นั่นเป็นดินแดนของสิ่งอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ฉันจะไปส่งได้ยังไง ชายแก่ปริศนาว่านิ่งไปครู่ก่อนจะเอ่ยต่อแต่ถ้าเป็นตีนเขาละก็ได้หมู่บ้านของฉันอยู่ที่นั่น ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้ว จริงเลยจ๊ะขอบใจขนาดเลยจ้ะแค่นั้นก็ดีถมถือแล้ว พลานทันโพลงด้วยความดีใจจนเผลอตกคำเมือง ชายแก่เจ้าของเกวียนหัวเราะหึในลำคอ แล้วเดินทางต่อกันไหวไหมล่ะ สักพักใหญ่ๆฉันจะไปแล้ว อย่างน้อยก็ต้องไปถึงหมู่บ้านก่อนเช้าต้องเอาของไปขาย ไว้จ้ะเดินทางตอนนี้เลยยังได้เป็นพลานทันอีกเช่นเคยที่เอ่ยตอบ <laughs> ถ้างั้นก็ช่วยรอสักหน่อยเถอะนะให้ไอ้อินกับไอ้จันมันได้พักขาสักหน่อยลาเหลือทนฉันเองก็เหมือนกัน ว่าแล้วชายแก่เจ้าของเกวียนก็เอนกายลงยืดหลังครางในลำคอด้วยอาการผ่อนคลาย ทว่าสี่พลานกลับรู้สึกตังหงิดใจเพราะนามที่ถูกเอ่ยถึงนั้นช่างคุ้นหูนัก หากประสาทไม่กลับ มันคือชื่อของสองสหายที่หนึ่งคนถูกฆ่าตายและอีกคนถลกหนังเอามาทำแผนที่ไม่ใช่หรือ ไอ้อินไอ้จันหมายถึงใครหรือ ฉันเห็นว่ามาเพียงคนเดียว ก็วัวสองตัวนั่นยังไง ตัวหนึ่งชื่ออินตัวหนึ่งชื่อจัน ชื่อมันเป็นมงคลดีฉันชอบ <laughs> พรานเมฆผู้ตั้งกระทู้มีอันขนลุกวาบรู้สึกหวั่นใจในตัวชายแก่เจ้าของเกวียนอย่างไรไม่ทราบได้ และพรานเมฆเชื่อว่าเพื่อนทั้งสามเองก็คงรู้สึกไม่ต่างกันแน่นอน โปรดติดตามตอนต่อไป